อุ้ยจะศูนย์เข้าเวรอีกแล้ว เฮ้ย สิบเวร
เดี๋ยวพี่
เอาดิเอาดิ ทำตัวให้มันเหมือนสิบเวรกับพนม
ครับพี่ครับ
เราก็เคยเป็นพลทหารมาไม่ใช่เหรอ
เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทย
ใช่ครับพี่ผมผ่านมาเยอะ
แล้วมันขนาดไหนกันล่ะ
รักหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รั้วทหารจากพล
ขนาดอะไรนานนะ พี่จะทนฟังได้เหรอ
ว่าไป
เรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพรางฝึก
พี่ได้ทั้งวันเอาเนี้ย
อืมสองร้อยเจ็ดสิบสามชั่วโมงเลยนะ
หนักหน้าดำทุกวัน
พูดแล้วก็จัดมา
สอนให้มีระเบียบวินัย
มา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 นั่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
มา
ทั้ง
ปิดปีปิดเริ่มจากรายงานตัวเสร็จแล้วคงไม่แคล้วจะต้องตัดผม อาจจะเหนื่อยและต้องละทมพรุ่งนี้ผมก็ต้องฝึกเลยตื่นเช้าอาบน้ำแปรงฟันอาบได้สามขันก็ต้องรีบฝึก
หมดเวลา
ฝึกไปฝึกมาดันคึกไอ้พวกข้าศึกก็ต้องเจอมวย
มวยไทยก็มีหลายท่าเปิดด้วยอีกาจิกไข่ เสร็จแล้วก็เดินทางไปรับประทานอาหารกลางวัน ครูฝึกก็โคตรใจดีจะกินข้าวทีก็โดนกวดขัน ขัดชงขัดฉากทุกวันสั่งอยู่นั่นไม่มีเหนื่อยเลย กินข้าวก็ต้องมีแรงเสริมความแข็งแกร่งไว้เทสร่างกาย ดันพื้นซิทอัพสบายแล้วมาผ่อนคลายด้วยการวิ่งยาว งานโรงงานหลักมากมีงานทำความดีก็มีมากมาย อยู่นี่ก็สุขสบายคิดถึงแม่ยายแล้วก็ลูกเมีย ดีใจที่เธอมาหาพ่อจ๋าแม่จ๋าคิดถึงลูกไหม คุณค่าของความห่างไกลทำให้หัวใจมีแรงก้าวเดิน ยึดมั่นทั้งอุดมการณ์จิตวิญญาณทหารอาชีพ เดินก็ต้องเร่งรีบอาจจะโดนถีบก็ตอนโดดหอ อยู่บ้านก็ต้มมาม่าออกภาคสนามมากินไก่ย่างรสเด็ด ชุดพรางให้มาเบ็ดเสร็จ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชั่วโมง เป็นไงล่ะครับชีวิตผมอ่ะ บอกแล้วหวานเจี๊ยบ
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วครับพี่ หมดเวรครับ โชคดีนะครับ บ๊ายบาย
อะไร ที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทห
โอ้ย แอบไปจะศูนย์
ขอบคุณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม
าร
ชั่วโมงในวันนั้น
ป้องแผ่นดิน
ที่ทำให้ผมได้เป็นนายสิบในวันนี้
ความพ้องคือบ้านด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอม
ยิงกว้าง